สวัสดีครับ วันนี้พามาดูตัวเครื่อง ic 191 นะครับ ลูกค้าสอบถามเข้ามาว่าเอ๊ะรุ่นนี้มันสแกน ช่องความถี่กับช่องความจำได้ไหมนะครับ ตัวนี้ผมก็ ลองทดสอบให้นะครับ ก็จะมีเมมเข้าไปแล้ว 2 ช่องเองนะ วิธีการสแกนนะลูกค้าก็กดแค่ปุ่มสี่เหลี่ยมตัวนี้นะ สมมุติว่าเราจะสแกนโหมดช่องความจำจะให้เราเข้าช่องความจำก่อนนะครับ นี่ครับตัวนี้คือเข้าช่องความจำนะแล้วกดสแกนนะครับ กดตัวนี้ค้างไว้นะครับ เห็นไหมครับก็จะวิ่งสแกนครับตัวนี้มันมีแค่2ช่องนะครับ ก็เลยวิ่งแค่2ช่องอยู่แค่ตรงนี้ นะครับ ถ้าเราจะหยุดเราก็กดตรงนี้นะครับ มันก็จะหยุด นะครับ แต่ถ้าเราจะสแกน ความถี่ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็ตั้ง step ตามที่เราจะให้มันสแกนนะครับ แล้วก็ เราก็ออกจากไอตัวโหมดช่องความจำก่อนนะครับ ก็คือกดปุ่มสีเขียวตัวนี้ค้างไว้ เห็นไหมครับ เครื่องก็จะออกมาเป็น VFO เห็นไหมครับ แต่บรรทัดบนก็ยังเป็นช่องความจำอยู่ นะครับ วิธีการกดสแกนก็ทำเหมือนเดิมครับลูกค้านะครับ ดู cursor ตรงนี้นะครับ อยู่ที่บรรทัดล่างนะครับ แล้วก็กดไอตัวปุ่มสี่เหลี่ยมนี้ค้างไว้นะครับ มันก็จะวิ่งนะครับ ตาม step ที่เราตั้งไว้ ตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ 12.5K นะครับ มันก็จะวิ่ง 12.5K นะครับนี่ครับเห็นไหมมันก็จะมาจอดที่ความถี่ที่มันรับสัญญาณได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับลูกค้าการสแกนมันก็จะอยู่ที่ฟังก์ชันที่เราตั้งสแกนนะครับ ฟังก์ชันตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะพามาดูถ้าสมมติว่าตัวนี้คือเราตั้งไว้ก็คือ หลังจากที่มันรับสัญญาณแล้วเนี่ย นะประมาณ 3 วินาทีถ้าไม่มีสัญญาณเข้ามันก็จะวิ่งต่อนะครับ ให้เรากดหยุดสแกนก่อนเนาะแล้วก็มาดูที่ฟังก์ชันสแกนนะครับ นี่นะครับมันจะมีฟังก์ชันตัวนี้นะครับ CO เนี่ยก็คือเป็นฟังก์ชันที่ เมื่อสแกนไปถึงช่องที่ มีสัญญาณนะครับ ช่องที่มีสัญญาณนะ มันก็จะหยุดฟังจนกว่าข้อความจะจบ เมื่อข้อความจบแล้วประมาณ 3 วินาทีมันก็จะวิ่งต่อ นะครับผมแต่ถ้าเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับสแกนเหมือนกัน นะครับ แต่เป็น TO นะครับ TO นี่คือมันจะหยุดฟังแค่ 3 วิ นะครับ ถึงจะคุยข้อความที่เข้ามาเนี่ยจะยาว แต่มันจะหยุดฟังแค่ 3 วิแล้วมันก็จะวิ่งต่อเลยนะครับ ก็คือข้อความที่ฟังจะไม่จบ นะครับ ก็คือส่วนใหญ่แล้วผมจะแนะนำให้ลูกค้าตั้งเป็น CO ไว้นะครับในการสแกนนะ โอเค แต่ก็ประมาณนี้นะครับในการสแกนของตัวIC 191 นะครับ ลูกค้า ทำตามนี้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ